Dance the night away, live your life and stay young on the floor.
สวัสดีครับพบกับ Pilot Test Channel ประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 ก่อนอื่นเราจะมาเฉลยคลิปของวันที่ 15 กันก่อน ซึ่งเป็นฟุตบอลเซาท์คอนเฟอเรนซ์ลีกของประเทศอังกฤษ เป็นการพบกันระหว่างเวลลิงยูไนเต็ดกับดารินแฮมเลสซึ่งผลปรากฏว่าดารินแฮมเลสบุกมาชนะเวลลิงยูไนเต็ดได้ถึงถิ่น 3-1 มีสกอร์ในครึ่งแรก 2 เม็ดนะครับ ซึ่งเป็นประตูที่เราต้องการ ยังเป็นผลงานที่ win ต่อเนื่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปของวันที่ 16 นะครับไม่ได้ลงไปนะครับ เมื่อวานก็ถือว่างดไปนะครับ โดยวันนี้ผมมีฟุตบอล1คู่เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับ เตะกันเวลาตี 3เป็นการพบกันระหว่างกลาสโกเซลติกจากประเทศสกอตแลนด์นะครับ แล้วก็โบโดกริมจากนอร์เวย์ ซึ่งทั้ง2ทีมนั้นถือว่าเป็นจ่าฝูงของทั้ง2ประเทศ มีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับ เซลติกมีผลงานการเล่นในบ้านที่ยอดเยี่ยม และโบโดกริมออกเยือนก็แพ้ยากนะครับ มีผลงานการทำประตูได้ดีทั้งคู่นะครับ โดยเราจะมาดูเรื่องสถิติของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับ โดยสถิติของกลาสโกเซลติกกันก่อนนะครับ เมื่อเล่นในบ้าน 10 นัดหลังสุดนะครับ มีชัยชนะไปถึง 9 นัดเลยทีเดียวนะครับ เสมอ 1 นัด แล้วก็ไม่แพ้ทีมใดเลยนะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรก 7 เกมจาก 10 เกม การันตีกันมี 2 ประตู 5 เกมจาก 10 เกม สูงเต็มเวลาไปเพียงแค่ 4 เกมจาก 10 เกม และยิงประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตู 9 เกมจาก 10 เกม อย่างน้อยเรามี 1 ประตูแน่นอนจากเซลติกนะครับ อย่างน้อยมีการการันตีแล้วนะครับ เรื่อง 1 ประตูนะครับ ผลงานการออกเยือนของโบโดกิมจากนอร์เวย์กันบ้างนะครับ จากฝูงจากนอร์เวย์นะครับ มีชัยชนะไปเพียงแค่ 3 นัด แต่หนักไปทางเสมอครับ 7 นัด แล้วก็ยังไม่แพ้ทีมใดเลยนะครับ 10 นัดการออกเยือนก็ถือว่ามีผลงานที่ใช้ได้นะครับ แพ้ยากเหมือนกัน มีสกอร์ในครึ่งแรก 6 เกมจาก 10 เกม การันตีกันมี 2 ประตู 8 เกมจาก 10 เกม สูงเต็มเวลาไปเพียงแค่ 4 เกมจาก 10 เกม และมีการการันตี การยิงประตูใส่คู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตู 8 เกมจาก 10 เกมนะถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับ อย่างทั้ง 2 ทีมนะครับ ที่มีการการันตีนะครับอย่างน้อยยิงประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูนี้ 80-90% เลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนสำคัญเรื่องของราคา โดยราคาเปิดมาที่ให้เซลติกเปิดบ้านมาต่อโบโดกิมที่ราคา 1 ลูก จ่ายน้ำ 1.00 ให้เซลติก จ่ายน้ำ 0.85 ให้โบโดกิม ราคาพูตอนเปิดจ่ายให้เซลติกที่ 1.62 ถ้าเสมอจ่าย 3.75 ถ้าโบโดกิมชนะจ่าย 5.50 ราคาพู 1.62 ของบอลที่ต่อรองกัน 1 ลูก และจ่ายน้ำ 1.00 ยังไม่ใช่ราคาพูของหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคานี้ไปได้ ราคาพูเสมอเต็มเวลาของบอลที่ต่อรองกัน 1 ลูก จ่ายน้ำ 3.75 ยังไม่ใช่ราคาพูที่จะสนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อ หรือสนับสนุนในหน้าของบอลที่จะมีสกอร์เป็นราคาพูที่จ่ายต่ำกว่า rate ราคาพูที่ถึง rate ควรจะเป็นราคาที่ 4.00 ขึ้นไปนะครับสำหรับราคาที่ต่อรองกัน 1 ลูก ราคาพูของหน้าบอลรองโบโดกิมนะครับที่เป็นรอง 1 ลูกและจ่ายน้ำ 5.50 ของราคาพูนะครับราคานี้การันตีว่าโบโดกิมอย่างน้อยเสียประตูให้เซลติกแล้ว 1 ประตูนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคาพูเสมอเต็มเวลานะครับจ่าย 3.75 ไม่ถึง rate นะครับของราคาที่เป็นรอง 1 ลูกนะครับดังนั้นนะครับคู่นี้ถ้าออกผลเสมอนะครับจะเป็นการเสมอแบบมีสกอร์นะครับ ราคาพูของหน้าบอลต่อ 1.62 ของบอลที่ต่อรอง 1 ลูกจริงๆแล้วราคานี้ครับควรจะต่อเพียงแค่ครึ่งควบลูกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็น้ำ 1.00 ของบอลที่ต่อนะครับ1ลูกนะครับก็ถือว่านะครับเป็นราคาเดียวกันกับราคาครึ่งควบลูกนะและจ่ายน้ำแห้งๆนะครับประมาณ 0.7 0.8 นะครับเท่านั้นเองนะครับถือว่าคู่นี้นะครับมีการการันตีนะครับว่าไซโกเซลติกนะครับจะยิงได้อย่างน้อย 1 ประตู และราคาก็บอกว่าโบเดกิมจะเสีย 1 ประตูนะครับ จากราคาเปิดนะครับเราจะมีแล้ว 1 ประตูนะครับจากกลาสโกเซลติกราคามีการขยับนะครับไหลขึ้นนะให้ความสำคัญของหน้าบอลต่ออย่างกลาสโกเซลติกมากขึ้นนะครับโดยให้กลาสโกเซลติกเปิดบ้านนะครับขยับขึ้นไปต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำ 0.80 ให้กลาสโกเซลติกจ่ายน้ำ 1.05 ให้โบโดกิมราคาพูตอนไหลนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับจ่ายให้กลาสโกเซลติกที่ 1.36 ถ้าเสมอจ่าย 5.00 ถ้าโบโดกิมชนะจ่าย 8.50 ราคาพู 1.36 ของบอลที่ต่อรองกันลูกควบลูกครึ่งและจ่ายน้ำ 0.80 เป็นราคาพูของหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคานี้ไปได้เรียบร้อยนะครับ ราคาพูเสมอเต็มเวลาของบอลที่ต่อรองกันลูกควบลูกครึ่งและจ่าย 5.50 นะครับถือว่าราคานี้เป็นราคาที่สนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อ หรือสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลที่จะมีสกอร์เรียบร้อยนะครับและนะครับบ่งบอกว่าฟุตบอลคู่นี้จะไม่จบด้วยผลเสมอกันอย่างแน่นอนนะครับจะมีผู้ชนะนะครับหรือถ้าจะเสมอจริงๆนะครับจะเป็นการเสมอแบบมีสกอร์อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นคู่นี้ครับถ้าเสมอจะเสมอที่ 1-1 2-2 3-3 นะครับจะไม่เสมอ 0-0 อย่างแน่นอนนะครับ ราคาพูของหน้าบอลรองโบโดกิมนะครับจากราคาเปิด 5.50 นะครับก็ถือว่าเสียประตูเรียบร้อยนะครับราคาณปัจจุบัน 8.50 นะครับมีโอกาสนะครับที่จะเสียถึง 2 ประตูเลยทีเดียวให้กลาสโกเซลติกนะครับ จากราคาณปัจจุบันนะครับไหลมาขนาดนี้นะครับกลาสโกเซลติกจะชนะราคาลูกควบลูกครึ่งไปได้จะต้องมีความพยายามที่ต้องยิง 2 ประตูและราคาพูเสมอเต็มเวลาก็สนับสนุนว่าคู่นี้จะมีประตูอย่างมากมายนะครับส่วนโบโดกิมการันตีมากนะครับว่า จะเสียประตูนะครับจากราคาพูณปัจจุบันที่จ่าย 8.50 นะครับ เมื่อเรามาดูราคาสูงเต็มเวลาประกอบนะครับราคาที่จะยืนยันได้ว่าฟุตบอลคู่นี้จะมีสกอร์เยอะหรือเปล่าต้องมาดูตรงนี้ประกอบอีกทีนะครับเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 จ่ายน้ำ 1.00 ราคาณปัจจุบันนะครับมีการไหลขึ้นไปอีกเพื่อให้ความสำคัญนะครับว่าฟุตบอลคู่นี้จะมีประตูขึ้นเยอะโดยให้ 0.93 ฝั่งสูงและ 0.93 ฝั่งต่ำนะครับเจ้าเปิดนะครับไหลราคามากินน้ำนะครับจนปัจจุบันนะครับคู่นี้นะครับจะไม่จบที่ 3 ประตูนะครับอย่างน้อยนะครับคู่นี้จะมี 1 ประตู 2 ประตูหรือ 4 ประตูนะครับเกิน 3 ประตูขึ้นไปนะครับจะมีประตูเกิดขึ้นเยอะแต่ราคาพูนะครับ ราคาแฮนดิแคปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไหลมาเป็นหน้าเดียวกันนะครับถือว่าวันนี้กลาสโกเซลติกนะครับจะเก็บชัยชนะเหนือโบโดกิมไปได้อย่างน้อยเรามี 2 ประตูนะครับจากกลาสโกเซลติกแน่นอนนะครับ ดังนั้นเรื่องสกอร์คู่นี้ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ เราจะไปสกอร์สูงครึ่งแรกวันนี้นะครับกลาสโกเซลติกครับ เลือกเล่นราคา 1 ลูกลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ